ถ้าปิดตรงนั้นก็ไม่ต้องให้คนเดินออกมา
อาจจะปิดเฉพาะไม่ให้มา
ดูที่จอดรถข้างล่างนะ
ประชาชนที่เดินลงมาเนี่ยควรจะมีความสะดวกคือมีพื้นพื้นผิวการเดินนะครับสองก็คือตัววินมอเตอร์ไซค์ที่มาเนี่ยมี ผู้ที่ประกอบอาชีพโดยสุจริตด้วยว่าเขาคิดไงกับมาตรการ
เอารัดเอาเปรียบผู้โดยสารนั้นถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับแล้วก็ทางตำรวจทางสน.บางซื่อก็ดีทางกรม
ของการ กำหนดราคาที่ไม่เป็นธรรมของวินมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นวินที่อยู่ในเขตจตุจักรหรืออยู่ในบริเวณพื้นที่ BTS หรือเป็นนอกเขตก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้จะดำเนินคดีอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับซึ่งสน.บางซื่อได้ดำเนินคดีไปแล้วสองคนนะครับอันนี้ก็น่าชื่นชมในส่วนของสน.บางซื่อนะครับก็เรียกความมั่นใจของประชาชนในเรื่องของการจัดระเบียบรถสาธารณะได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนั้นก็ถ้าเป็นกรณีที่เขามีใบขับขี่สาธารณะก็จะมีการยึดใบขับขี่สาธารณะนะครับรวมทั้งส่ง ตัวชื่อเขาและก็วินเขาไปให้คณะกรรมการสี่ฝ่ายพิจารณาในการ มีระเบียบวินัยลงโทษตัววินที่ดูแลเขาด้วยนะครับถ้าในกรณีที่มาจากเขตอื่นนะครับเรื่องที่สองที่เราคุยกันวันนี้ก็คือในเรื่องของการบริการประชาชนนะครับว่าทำไงให้การบริการประชาชนนั้นเป็นลักษณะที่เหมาะสมความหมายก็คือว่าไม่ไปรุมล้อมไม่ไปคุกคามเขาให้เขามีสิทธิ์เลือกรถสาธารณะของเขาเองนะครับเรื่องแรกที่จะทำก็คือจัดเจ้าที่ทั้งทุกส่วนก็คือสี่ส่วนนะครับเทศกิจ ของทางตำรวจของทางทหารและก็ขนขนส่งทางบกนะครับร่วมไปกับบริษัท BTS นะครับจัดเจ้าที่บริเวณที่มีปัญหาก็คือบริเวณทางด้านลงของรถไฟฟ้า BTS นะครับโดยบนพื้นผิวของ ทางเชื่อมระหว่าง BTS ลงมากับทางเท้าเนี่ยทาง BTS ก็รับจะจัดเจ้าที่รอพอช่วยดูแลนะครับส่วนทางเดินสาธารณะนั้นก็เป็นเจ้าที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห่วงเวลาเช้าเย็นแล้วก็ที่ทางรองผู้กำกับท่านเพิ่มก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ยาวนะครับ น่าจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลัง ข้างหลังวิน
เดี๋ยวเพราะแผงห้องเลย เรามาผมต้องมาลวดมัด มอเตอร์ไซค์รับจ้างจำไม่ได้รถมอเข็นแล้วข้างหลัง
เหตุมันคือตรงปลายบันไดข้างล่างก็ต้องมีกล้องที่มันควบคุมปลายบันไดข้างล่างจะสอดคล้องกับเหตุที่เกิด ครับอันนี้อันนี้แรกแต่แต่ท่านท่านไป ลงลงไปเลยครับไม่เป็นไรครับ ถ้ามี คนจะมาคุกคามไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จริงๆมันมีมากกว่าคนมาออเรื่องวินมอเตอร์ไซค์มันมีเมื่อวานมีคนพยายามมาขายของมีคนมาบล็อกเนี่ยผมว่าเขาเห็นเห็นเจ้าที่รถรักษาความปลอดภัยน่าจะ น่าจะช่วยได้ระดับครับก็